สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูออนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กันค่ะ การทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ เป็นกิจกรรมที่สนุกสนานและช่วยส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ให้กับนักเรียน ทำให้นักเรียนมีความอยากรู้อยากเห็น กล้าคิด กล้าทดลอง ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ดีอย่างหนึ่งสำหรับการเรียนรู้ตามหลักวิทยาศาสตร์ค่ะ วันนี้ครูจะพานักเรียนมาทดลองวิทยาศาสตร์ในเรื่องสีเต้นระบำกันค่ะ สีเต้นระบำได้อย่างไรนั้นเราไปรับชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาเตรียมวัสดุอุปกรณ์กันก่อน 1 นะคะ จาน 2 นม 3 สี 4 น้ำยาล้างจาน และ 5 เข็มสลิงหรือสำลีก้านค่ะ ขั้นตอนการทดลองนะคะ ขั้นตอนที่ 1 เทนมลงในจานก่อนนะคะ แล้วก็วางทิ้งไว้ ทำให้นมอยู่นิ่งๆก่อนค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ หยดสีลงไปนะคะ ตรงกลางจานได้เลย สัก 2-3 หยดก็ได้นะคะ แล้วแต่นักเรียนค่ะ ก็สามารถทำได้หลายสีนะคะ เมื่อหยดสีลงไปเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนที่ 3 ก็คือ การหยดน้ำยาล้างจานลงไปบนสีนะคะ แค่ 1 หยดค่ะ หรือว่าจะใช้สำลีก้านนะคะ ชุบน้ำยาล้างจาน และจุ่มลงไปตรงกลางสีที่เราหยดไว้ก็ได้ค่ะ และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะเห็นว่าสีวิ่งวนไปมานะคะ การเคลื่อนไหวไปทั่วจาน จากปฏิกิริยาของน้ำยาล้างจาน กับไขมันน้ำนมนะคะ เมื่อสีหยุดวิ่งแล้วนะคะ เราก็สามารถหยดน้ำยาล้างจานลงไปได้อีกนะคะ จนกว่าน้ำนมและสีจะผสมกันเป็นสีหม่นๆค่ะ เกิดอะไรขึ้นนะคะ ทำไมสีจึงเคลื่อนไหวได้นะคะ ก็เพราะว่าในน้ำนมประกอบไปด้วยน้ำ โปรตีน แร่ธาตุ และไขมันนะคะ น้ำยาล้างจานจะไปทำให้โมเลกุลของโปรตีนและไขมัน เกิดการเปลี่ยนแปลงและการแตกกระจายค่ะ จึงเกิดรูปร่างโค้งบิดเบี้ยว ม้วนไปมานะคะ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ทำให้เราสามารถล้างจานมันๆได้สะอาดนั่นเองค่ะ และสีที่หยดลงไปนะคะ ในนมจะช่วยให้เราสามารถสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่มองไม่เห็นนั้นได้ค่ะ เป็นยังไงกันคะ การทดลองเป็นการทดลองที่ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนสามารถทำการทดลองได้นะคะ สำหรับวันนี้ครูออนสวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ